สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเช้านี้เราก็ออกมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ เช้าขึ้นมาก็รีบอาบน้ำนะคะ สวดมนต์ไหว้พระตามปกติของนิสัยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกมาทักทายกันทาง YouTube อีกครั้งหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปก็คิดถึงท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็คือดอกอ่า ราชพฤกษ์นะคะ สวยงามเลยค่ะ ร่วงหล่นออกมาเนื่องจากว่าฝนตก พอฝนตกแล้วกิ่งดอกไม้เหล่านี้อะค่ะเขาก็จะร่วงลงมานะคะ เรามาดื่มน้ำชากันเช้าๆ หรือว่ากาแฟเช้าๆ แล้วก็พูดคุยกันไปนะคะ หัวข้อวันนี้ที่จะพูดก็คือ เงียบเอาไว้ ก็จะได้เห็นสันดานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ขออนุญาตดื่มกาแฟก่อนค่ะ เช้าเช้าแล้วแต่ทุกท่านจะชอบดื่มอะไรนะคะ ค่ะคนเราเนี่ยนะ มันมีหลายวัยหลายประเภทเลยล่ะค่ะที่จะเข้ามาในชีวิต อ่า ของเราเนี่ยนะคะ มีทั้งนักธุรกิจหรือไม่ใช่นักธุรกิจนะคะ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ เราทำให้ให้รู้สึกว่าตัวเราเนี่ย เงียบเข้าไว้ จะได้มองเห็นสันดานของผู้อื่นนะคะ ว่าเขาเข้ามาแบบไหน เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ หรือเข้ามาเพื่อจริงใจกับเรา หรือเข้ามาเพื่อแนะนำให้เราเนี่ยมีความกระจ่างในการทำงานในการทำธุรกิจนะคะ ดังนั้นการที่เราทำเงียบๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ฉลาดนะคะ ท่านผู้ชมขา เราเงียบอย่างมีสติและสังเกตทุก ทุกอย่างที่เขาพูดกับเรา หรือแสดงออกกับเรา หรือทำกับเรา หรือที่เขายื่นของกำนันให้เรา หรือยื่นอะไรก็แล้วแต่น้ำจิตน้ำใจอะไรก็แล้วแต่ เราก็พิจารณาอยู่ในใจเงียบๆว่าที่เขากระทำกับเรานั้น ที่เขาแสดงความอ่าเรียกว่าแสดงออกกับเรานั้น เขาจริงใจกับเราหรือไม่ หรือหวังผลประโยชน์อะไรหรือไม่นะคะ เราเงียบแล้วเราก็สังเกต เราเงียบแล้วเราก็สังเกตแล้วเราจะได้เห็นอะไรที่มัน ชัดมากขึ้นนะคะ เราทำตัวแบบคนธรรมดา อยู่อย่างคนธรรมดานะคะ อยู่อย่างคนธรรมดา แต่ขอให้มีความสุข นะคะ ขอให้มีความสุขกับที่เราใช้ชีวิตอย่างธรรมดานะคะ ธรรมดาในที่นี้ก็คือหนึ่ง ใช้ชีวิตแบบเป็นตัวของเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปเลียนแบบผู้อื่น ไม่ต้องไปอ่าตามกระแสผู้อื่น ไม่ต้องไปตามกระแสคนที่โด่งดัง ไม่ต้องไปตามกระแสคนที่เขาเอ่อ เลิศหรู นะคะ บางครั้งความเลิศหรู ความรวย เอ่อที่เขามีมากกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่านั้น ในเนื้อลึกของเขานะ่ะเขามีความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า เขาพบความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะคะ เขาออกจากท้องพ่อท้องแม่มีกำไลทองกำไลเพชรสวมข้อเท้าให้ ตั้งแต่ออก จากท้องแม่ในนาทีที่ พยาบาลอาบน้ำให้อย่างสะอาด แล้วก็จะมีการรับขวัญใส่กำไลเพชรกำไลข้อมือข้อเท้า แต่เรายังไม่รู้เลยว่าชีวิตหนูน้อยคนนั้นน่ะที่เกิดอยู่ในตระกูลคนรวยน่ะ เขาโตขึ้นน่ะ เขาพบความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า หรือเขาพบแต่สิ่งที่เศร้าโศก เขาพบแต่สิ่งที่ ไม่มีความสุขเลยสำหรับเขานะคะ ดังนั้นเราจงภูมิใจในคำว่าอยู่อย่างธรรมดาและมีความสุขนะคะ เราอย่าไปคัดเลือกอะไรที่มันเกินเกินเลยจาก ความเป็นตัวเรา เราอย่าไปเอื้อมอะไรที่มันสูงเกินจากตัวเรา เราอย่าจินตนาการอะไรที่มัน สูงจนเกินเอื้อมนะคะ เพราะนั่นจะทำให้เกิดความทุกข์อยู่อย่างธรรมดาไม่เจ็บไม่ไข้หรือเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อยตามชีวิตของมนุษย์ทั่วโลกที่เขาเป็นที่เขาป่วยกันนะคะ ไข้หวัดไข้ปวดหัวนะคะ เรื่องอาหารการกินก็จำเป็นนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อกินอะไรที่มันแพงๆนะคะ เรากินอะไรให้อิ่มแล้วก็สะอาดนะคะ ปรุงอาหารเองก็ได้ถ้ามีเวลา อย่างเจ้าของคลิปหรือตัวดิฉันเนี่ย ปรุงอาหารเองบ้าง ยกเว้นเสียจากว่าเหนื่อยมากก็ซื้ออาหารตามร้านมารับประทานนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกอืม ท่านผู้ชมนะคะว่ามนุษย์เราควรเป็นห่วงเป็นใยกันด้วย ความรู้สึกที่จริงใจ ดังนั้นคำว่าความรู้สึกที่จริงใจนั้น ไม่สามารถที่จะซื้อด้วยเงินได้นะคะ ไม่สามารถที่จะซื้อด้วยเงินได้ความจริงใจ หากความจริงใจของใครสามารถซื้อด้วยเงินได้ทำให้ความจริงใจนั้น เปลี่ยนไป กลายเป็นศัตรู กลายเป็นไม่ใช่มิตรที่แท้จริง คนประเภทนั้นถ้ามีอยู่จริง หลีกให้ห่างไกลเลยค่ะ อันตรายมาก ถ้าเงินซื้อความจริงใจได้เนี่ย อ่ะ อันตรายมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราต้องหลีกไปให้พ้น หลีกไปให้ไกลนะคะ เช้านี้บรรยากาศก็จะบรรยายให้ฟังว่ามีเสียงนกร้องทุกๆวัน เมื่อคืนก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะคะ มีน้ำค้าง มีน้ำฝนค้างอยู่บนใบไม้นะคะ ดอกไม้สร้างความเย็นนะคะ รอบๆตัวสร้างความเย็นนะคะ ก็ รู้สึกว่า ถูกใจดิฉันเลยล่ะค่ะ อากาศอย่างนี้จริงๆแล้วดิฉันชอบ อากาศหนาวนะคะ เช่นเชียงใหม่เชียงรายตามดอยอย่างเงี้ย ดิฉันชอบมากเลยที่จะได้สัมผัส เอ่อ อากาศหนาวทำให้ผิวหน้าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ผ้าพันคอสวยๆอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากว่าดิฉันเป็นคนภาคใต้นะคะ เอ่อ เจออากาศหนาวนี่น้อยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็สิ่งที่เรามี ยังไงเราก็ต้องยอมรับ อ่ะ อากาศอย่างนั้นตามธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งเครื่องบินไปหาความหนาวที่มันหนาวเหน็บหนาวไกลนะคะ แต่ถ้าคนที่ มีเวลาว่างจะนั่งเครื่องบินไปหาความหนาวเชียงใหม่เชียงรายได้ ก็ถือว่าเป็น ความสุขความถูกใจของท่านเหล่านั้นนะคะ อนุญาตนะคะ ขอจิบกาแฟค่ะ เช้านี้คิดว่าจะต้องทำความสะอาดพื้นหญ้าและราคาหญ้าก็เอ่อเริ่มจะสูงขึ้นนะคะ ไปซื้อดอกยี่หุบมาสองกระถางนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ตั้งใจว่าจะปลูกวันนี้ล่ะค่ะ ดูอากาศแล้วก็คงจะไม่ร้อนมาก ร้อนมากก็เดี๋ยวเป็นลมแดดนะคะ ความเป็นคนธรรมดานั้นนะคะ ทำตัวได้ง่ายนะคะ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำแบบเรียบง่าย ไม่ต้องมานั่งคิดว่า คนรวยเขาจะดูถูก พวกอีโก้เขาจะดูถูก ไม่ต้องคิดอย่างนั้นนะคะ สมองของเขา เขาจะคิดดูถูกใครทำอะไรใคร หรือแบะปากใส่ใคร เหยียดใส่ใคร สันดานของเขา เราเงียบไว้ และเราจะเห็นสันดานของเขา เราเงียบไว้ และเราจะเห็นสันดานของเขา และทำให้เราเนี่ยพิจารณาตัวเองได้ว่า อย่าไปเข้าใกล้กลุ่มประเภทนั้นนะคะ ปล่อยให้เขา อ่า มีความเมือก ในอีโก้ของเขา จะลื่นจะไหลไปทางไหน สักวันหนึ่งเขาก็ต้องชนกำแพง ด้วยความเป็นอีโก้ของเขานะคะ รักและคิดถึงท่านผู้ชมนะคะ ถึงไม่รู้จักหน้ากัน ไม่เคยเห็นหน้าท่านผู้ชมทางบ้าน แต่ดิฉันก็ให้ความ เอ่อ เพลิดเพลินทาง YouTube เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มากมายอะไร พูดคุยกันแบบเพื่อนแบบฉันมิตรที่ดีนะคะ สุขที่เรามีอะไรที่มันมีเพียงพอแล้วในความสุขนั้นๆ ก็แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างที่เราคิดว่าเขาเป็นคนดีกับเรา ความสุขที่จะมอบให้คนอื่นได้ก็คือมอบความสุขทางปัญญานะคะ ไม่ใช่สิ่งของ มอบสิ่งของให้เขาวันไหนเขาเบื่อเราเขาไม่ชอบเรา เขาก็โยนทิ้งขยะหมดละค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ไปทำบุญบ้านใหม่ ไปของใครๆก็แล้ว แต่ไปทำบุญบ้านใหม่ให้ภาพวาดให้ชุดกาแฟกาแฟให้อะไรเยอะแยะนะคะ แต่วันไหนที่ไม่ถูกกันวันไหนที่ผิดใจกันภาพวาดสวยๆนั้นเขาก็โยนทิ้งอยู่ใต้บันไดหรือไม่ก็ลงถังขยะไปเลยนะคะ ดังนั้น สิ่งอะไรที่มิตรทิ้งไม่ได้ก็คือเราให้ภูมิปัญญาให้ความรู้ที่ดีและถูกต้องที่สุดเป็นมิตรที่ดีไม่สร้างศัตรูไม่สร้างมลพิษในอากาศนะคะ ไม่ทิ้งของสกปรกลงในแม่แม่น้ำลำคลองนะคะ ไม่ทิ้งเสื้อผ้าลงในแม่น้ำลำคลอง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งหม้อข้าวหรือสิ่งของในครัวที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ลงในแม่น้ำลำคลอง เพราะจะทำให้ตื้นเขินและทำให้แม่น้ำนั้นไม่สวยงามนะคะ ขุ่นมัวหมองมีอันตรายอยู่ใต้น้ำ เช่นขวดมั่ง อ่า หม้อข้าวที่ไม่ใช้แล้วมั่ง ผ้านี่ไม่ใช้แล้วก็โยนลงคลองมั่ง ดี ดีหรือไม่ดีก็อาจจะเห็นเลือดกัน เพราะว่าไปเหยียบไปย่ำเอานะคะ เอ่อ เป็นห่วงนะคะ เลิกนิสัยมักง่ายได้ ก็เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจสูงแล้วล่ะค่ะ ข้อคิดวันนี้ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้ามาฟังดูว่าดิฉันจะพูดคุยกับท่านด้วยเรื่องอะไรนะคะ พบกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะคะ